จากงานวิจัยเรื่องของขมิ้นชัน สารสกัดจากขมิ้นชันที่รูปละลายน้ำได้นะครับ เราก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์คือ CURMA MAX นะครับ โดยด้วยสารตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวดังกล่าวเนี่ยมันจะออกฤทธิ์สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะ หรือเป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับ โดยธรรมชาติของของคนที่เป็นโรคกระเพาะ หรือโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย พูดได้ว่ายาที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ยาที่รักษาโรคโดยตรง นะครับ เนื่องจากว่าในขณะที่เรามีแผลในกระเพาะพอเรามีแผลในกระเพาะร่างกายก็จะหลั่งสารนะครับหลั่งสารพวกกลุ่มไซโตไคน์ออกมา ในกระเพาะพอมีสิ่งแปลกสารแปลกปลอมเข้ามา ก็จะหลั่งสารพวกกรดไฮโดรคลอริกหรือหรือน้ำย่อยออกมาที่มีสภาวะเป็นกรดออกมาพอออกมาปุ๊บก็ทำให้ภาวะของกรดเนี่ยมันสูง ร่างกายก็ไม่สามารถจะทานอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการย่อยได้ เพราะกระเพาะมันไม่ทำงานนะครับพอกระเพาะไม่ทำงานในภาวะดังกล่าวเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเราก็กินพวกด่างลงไปแค่นั้นเอง กรดกับด่างก็มาพันทุกก็เกิดการ balance ทำให้เกิด พี เอช มันมากลับมาสู่ภาวะปกติคือ พี เอช ประมาณเจ็ดนะครับในช่วงระยะเพียงสั้นๆเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้นขึ้นมาจุดอักเสบในกระเพาะมันยังก็ยังคงอยู่ ก็ทำให้ไอ้ไอ้ร่างกายก็ยังผลิตสารไอ้กลุ่มไซโตไคน์อย่างนี้ออกมาอีก กระเพาะก็เกิดการการหลั่งกรดออกมาอีก ก็ทำให้เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายอยู่เนี้ยโดยไม่มียาตัวใดเข้าไปใช้รักษาได้ สิ่งที่เราทำกันในสมัยก่อน คนไทยเราก็จะนิยมกินขมิ้นชัน แล้วอย่างที่เรารู้นะครับว่าขมิ้นชันเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำมันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ การออกฤทธิ์จึงเกิดประโยชน์ไม่ได้ หลังจากนั้นที่บริษัทของเราประสบความสำเร็จจากการทำงานวิจัยนะครับจนได้สารสกัดเคอร์คูมินอยด์ในรูปที่เป็นเรียกว่า water soluble curcuminoid ละลายน้ำได้ได้ได้มากกว่าสภาวะปกติถึง หมื่น เท่านะครับสารตัวดังกล่าวเราก็สามารถมามาทำบรรจุเป็นในขวดนะครับในขวดแล้วก็ดื่มเข้าไปมันสารตัวดังกล่าวก็สามารถที่จะ ดูดซึมไปยังกระเพาะอาหารเข้าไปยังจุดอักเสบแล้วโดยที่สารเคอร์คูมินอยด์มีฤทธิ์ต้านการอักเสบหรือก็เรียกว่า anti-inflame มันก็สามารถที่จะไปลดอาการ inflame ในกระเพาะพอลดอาการ inflame ลดการอักเสบในกระเพาะ ไอสารไซโตไคน์ที่หลั่งมาก็ลดน้อยลงกรดที่หลั่งออกมาก็ลดน้อยลงตามไปด้วยแล้วสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยค่อยๆไปเยียวยาแผลในกระเพาะเนี่ยให้ค่อยๆหายขึ้นจนมันสามารถหายกลับสู่ภาวะปกติได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ CURMA MAX อย่างที่ผมเคยเรียนไว้แล้วหลายๆครั้งนะครับว่าสารตัวนี้ดังกล่าวเนี่ยมันสามารถไปดูดซึมที่ที่ลำไส้เล็กไปยังที่ตับ ก็ไปลดการอักเสบของตับเรารู้ได้อย่างไรก็ดูจากค่าเอนไซม์ตับถ้าเราไปตรวจก่อนก่อนทาน CURMA MAX เข้าไป หลังจากเราทานไปประมาณสี่สิบห้าวันหรือสองเดือนเราก็เอาไปตรวจไปตรวจเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าค่าเอนไซม์ตับที่ลดลงนี่ทั้งนี้ก็คือมาจากสารเคอร์คูมินอยด์ไปลดอาการอักเสบในตับ ตัวดังกล่าวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้จึงเหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มนะครับคนที่ชอบดื่มไม่ว่าจะเป็นดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์ดื่มอะไรก็แล้วแต่ตัวดังกล่าวนี้มีประโยชน์อย่างแน่นอนครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับสารเคอร์คิวมินอยด์เนี่ยเมื่อมันเคลื่อนไปสู่จากจากกระเพาะอาหารเคลื่อนลงสู่ลำไส้เล็กนะครับสารตัวดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ในรูปของฟอร์มที่อยู่รูปของ micelle มันจึงสามารถต้านพวกน้ำดีที่ไหลลงมาเนี่ยนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะทนในสภาวะของน้ำดีที่ลงมาเนี่ยมันสามารถที่จะแตกตัวแล้วซึมเข้าไปยังที่กระเพาะพอซึมไปกระเพาะนี่ก็ไปลดอาการอักเสบในกระเพาะโดยที่เราดูจากค่าเอนไซม์ตับของคนที่ก่อนที่จะดื่ม CURMA MAX แล้วหลังจากการดื่ม CURMA MAX หลังจากดื่มไปแล้วประมาณสักสี่สิบห้าวันหรือสองเดือนเนี่ยค่าเอนไซม์ตับก็จะลดลงทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยไปลดอาการอักเสบในตับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวดังกล่าวนี้นะครับจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบดื่มไม่ว่าจะเป็นดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ดื่มไวน์ นะครับเราซื้อซื้อเอ่อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้ในราคาสูงๆเราเสียเงินเล็กน้อยให้กับตัวเองด้วยการกินตัวนี้ไปเพื่อฟื้นฟูตับของเรานะครับไม่ให้ถูกทำลาย แล้วก็จะช่วยยืดยาวชีวิตของเราเนี่ยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ด้วยก็เป็นอีกความหวังหนึ่งนะครับขอบคุณครับ